เพราะว่าไฟป่าที่เป็นธรรมชาติเนี่ยดูเราก็เลยทำตัวเอกสารประโยชน์ในการทำร่างกฎหมาย ส่วนข้อที่สองนั้นเจาะจงและในส่วนที่เราเป็นข้อตรงกับการแก้ปัญหาไฟในป่า เพราะว่าจะเป็นก็พอจะทราบครับว่าต้นทางที่มาความคิดเราจะได้คุยกับอำเภอแม่แจ่ม ก็คุยกับท่านอธิบดี อันนั้นคือพอจะบอกได้ไหมครับสาเหตุแยกแยะได้ไหม
ข้อสองก็คือผมไม่ต้องพูดถึงงบประมาณนะครับพูดถึงว่าถ้าไม่ได้ระหว่างชุมชนกับเราก็คือเวลาเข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 าเผานี่มัน
ที่เรา เราเห็นกันครับส่วนมากจากปีห้าห้ามาถึงปัจจุบันเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกที่ผม
ปริมาณชนิดและวิธีการ ในวิธี
ประมวลสถานการณ์แล้วก็ บางครั้งก็เข้าไปช่วยกันทำ
การที่ไม่เผาเนี่ยทางชุมชนคิดว่าอย่างไร
นะครับเอ่อไม่เผาป่า เห็ด ไม่ออก ผักหวานไม่โป่ง ครับไข่มดแดงก็ไม่เยอะนะครับ
แล้วมันจริงไหมฮะ
ก็เป็นความคิดของชาวบ้านครับ
อ่าแล้วความจริงล่ะ
คนเข้าไปในป่านะครับบางครั้งก็ ไม่มีจิตสำนึกในการ ดำเนินการ
ทางกฎหมายให้เด็ดขาดสักรายสองรายเพื่อเป็นตัวอย่าง บางครั้งชาวบ้านได้ใจค่ะพอเจ้าหน้าที่ไม่จับทางเจ้าหน้าที่ก็ลดการปะทะ ผักหวานโดนไฟเผาอ่ะมันจะแตกยอดอ่อนเยอะค่ะเขาพูดยังไงแล้วเรื่องจิตสำนึกเขาไม่สนหรอกค่ะเพราะว่าอย่างผักหวานกิโลสองร้อยเนี่ยเขา
เกตดูว่าสีน่านเนี่ยไฟกลางคืนเยอะ ก็คือว่าเหมือนกับที่พี่พี่พี่บอกมาแหละครับพอเข้าไปปั๊บมันออกมา แล้วมันปล่อยลามเลย
ในตอนบ่ายนี้แน่นอนครับอันนี้จะให้ท่านถาม
ตัวผู้นำและทีมงานนะครับซึ่งอุทยานศรีน่านก็เห็นชัดเจนนะครับบุคลากรทีมงานที่เข้มแข็งที่เข้าใจปัญหา และก็มีข้อมูล ทีนี้เสริมมาอันสุดท้ายซึ่งเราเจอมาในหลายเวทีครับว่าถ้าเอาเรื่อง
ที่แบบนี้ครับต้องรอรถพุ่มพวงอย่างเดียวตอนนี้ชาวบ้านไม่รอแล้วครับเพราะชาวบ้านเลิกทำข้าวโพดเสร็จเรื่องดับไฟเรื่องอาหาร เรื่อง
ประชาร่วมใจนะคะดำเนินการโดยสมาคมอุทยานแห่งชาติ
นายศักดิ์ดวงจันทร์นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านวรรณภัยนะครับ ก็ ในกระบวนการนะครับที่ท่านหัวหน้าบัณฑิตนะครับท่านคนว่าคุดไปอย่างนั้นคุดไป เพื่อมันแรงนะครับ แต่กระทำนะครับผมกระทำได้นะครับปีหนึ่งก็ ยากกันสามสี่คนนะครับก็เป็นผลสำเร็จนะครับก็ พระครูนะ
มาพื้นที่บ้านเกิดจังหวัดน่านครับ โดยการ หาซื้อวัตถุดิบมะม่วงหิมพานต์เพื่อส่งออกไปประเทศเวียดนาม เลยมาเจอหัวหน้าบัณฑิต ครับ และเห็ดพวกนี้ครับไปถึงที่อเมริกากิโลละ สองพันห้าร้อย บาท ครับ สองปีก่อนผมให้ บ้านวัฒนภัย ช่วยกันเก็บเห็ดนะครับ แล้วก็ทำการดองดองน้ำเกลือ ส่งออกไปอเมริกา
ถ้าไม่เผามันก็ไม่ออก แต่ว่าผมก็มีมติตกลงกันว่า ตรงไหนที่เห็ดมันออกดี เราก็ทำแนวกันไฟกั้นไว้อย่างดีแล้วก็เผาตรงนั้น เฉพาะตรงนั้นได้นำเข้าสู่การแก้ไขในภาคในภาคหน้าในอนาคต อย่างเห็ดถอบเนี้ย มันจะต้องเป็นสินค้าของคนตำบลน้ำมวก
ชิงเผาบริหารจัดการ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างชนพี่น้อง เกิดความมั่นใจในเรื่องของการใช้ที่ดินนะครับเราก็อยากจะได้มารับข้อมูลครับ สาเหตุของปัญหาไฟที่เกิดขึ้นในป่าว่าเกิดจากสาเหตุใด เราจะได้นำไปสู่การออกแบบแนวทางวิธีการแก้ปัญหา เป็นข้อเสนอแนะต่อรัฐบาล ขณะเดียวกันเนื้อหาบางส่วนที่จำเป็นที่จะต้องเอาไปกำหนดไว้ในร่างกฎหมายอากาศสะอาดก็จะเอาข้อสรุปข้อเสนอแนะครับไปบรรจุลงในเนื้อหาของกฎหมายอากาศสะอาดด้วยอันนี้ก็เป็น